สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ สิบสาม เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมเรวชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จุดครับบวกไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ ห้าจุดสาม หมื่นล้านบาทจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บริษัทหุ้นที่ปรับลงมี สามร้อยสิบเก้า บริษัทครับดัชนีนะครับเคลื่อนไหวผันผวนภาคเช้าครับปรับขึ้นเด่นรับข่าวกองทุน แอล ที เอฟ ของภาครัฐแต่ภาคบ่ายนะครับร่วงหนักจากข่าวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะประกาศเรียกเก็บภาษี reciprocal tariffs นะครับเร็วๆนี้ Sector ที่ปรับขึ้นคือ ไอ ซี ที ครับ Advanced InTouch และกลุ่ม Electronics ครับ Delta Hana เอส วี ไอ ส่วน Sector นะครับที่ปรับลงครับคือค้าปลีก Global Do Home Home Pro และกลุ่มธนาคารครับ KBank SCB บี บี แอล ครับคราวนี้เราไปดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับ กลุ่มแรกครับคือ Global นะครับลบไป สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Home Pro ลบไป ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Do Home ลบไป เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ โดยนะครับมาจากความผิดหวังนะครับใน คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับมีกำไรต่ำกว่าคาดนะครับมีกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับแต่หดตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year โดยต่ำกว่าที่เราคาดไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยต่ำกว่า Bloomberg Consensus สี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากยอดขายสาขาเดิมนะครับติดลบนะครับลบไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าที่เราเนี่ยคาดว่าจะลบนะครับแค่เพียงลบ สองเปอร์เซ็นต์ โดยแนวโน้ม คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับยังไม่เด่นเนื่องจาก Same Store Sales Growth นะครับยังติดลบต่อเนื่องจาก คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นจิตวิทยาลบกดดันหุ้นในกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้างร่วงยกกลุ่มครับ ต่อมาครับปตท จี ซี นะครับวันนี้ลบไป ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับไทยออยล์ลบไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโดย เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับประกาศทบทวนนะครับดัชนีรอบใหม่โดยครั้งนี้นะครับมีหุ้นไทยที่ถูกปรับออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard นะครับจำนวน สอง หลักทรัพย์ คือปตท จี ซี และไทยออยล์นะครับโดยปตท จี ซี ครับร่วงแรงหากเทียบกับไทยออยล์นะครับเพราะถูกปรับออกแบบเหนือความคาดหมายของตลาดเลยเป็น negative surprise ครับ ต่อมาครับเอราวัณนะครับลบไป สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ดี ซี ซี ลบไป สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แซเป้ลบไป สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สตีคอนลบไป เก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ครับโดยปัจจัยลบนะครับเดียวกับปตท จี ซี และไทยออยล์ครับคือ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยประกาศทบทวนดัชนีรอบใหม่นะครับปรับเอราวัณ ดี ซี ซี แซเป้ สตีคอนนะครับออกจากการคำนวณในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap มีผลบังคับใช้ ราคาปิดณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับต่อมาครับ โอ อาร์ นะครับบวกไป เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยบวกแรงนะครับจาก หนึ่ง ครับแจ้งงบ คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมาดีนะครับพลิกมีกำไรสุทธิ สองจุดเก้าเก้า พันล้านบาท เทียบกับขาดทุนสุทธิ หนึ่งจุดหก พันล้านบาทใน คิว สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ และเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year และ สอง ครับ ไม่ได้ถูกปรับออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ อย่างที่ตลาดกังวล เดิมตลาดนะครับคาดไทยออยล์และ โอ อาร์ เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับออกจากดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศจริงครับ มีเพียงไทยออยล์และปตท จี ซี นะครับที่ถูกปรับออก ส่วน โอ อาร์ ครับยังคงอยู่ในดัชนีตามเดิมครับ สุดท้ายนะครับ Advance นะครับบวกไป เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โดยงบเด่นปันผลดี ปีนี้มี story ประมูลคลื่นคาดแข่งขันนะครับ ไม่รุนแรง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในงบ พี แอนด์ แอล ช่วยหนุนกำไรประสานกับนักลงทุนบางส่วนที่ลงทุนเน้นเงินปันผล จะโยกเงินลงทุนบางส่วนจาก InTouch ไปที่ Advance ก่อนที่การควบรวมกิจการของ InTouch และ Gulf จะมีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ นักวิเคราะห์ทยอยปรับเพิ่มราคาเป้าหมายสอดคล้องกับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรา แนะนำให้ซื้อพร้อมปรับราคาเป้าหมายเป็น สามร้อยสิบเอ็ด บาท จากเดิม สามร้อยห้า บาทครับ สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ